สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดียเอง วันนี้มาพบกันกับหน้าสดของเดียเองนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เดียจะไปทำเลสิกนะคะ ครั้งแรกแล้วก็ต้องเป็นครั้งเดียว เพราะเราจะไม่ทำรอบที่ 2 แล้ว หลังจากทำเลสิกจะรักษาดวงตาเป็นอย่างดีนะคะ รีวิวกันแบบ real ๆไปเลย ดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีนะคะ ที่เดียต้องทำก็คือสระผมนะคะ เพราะว่าหลังจากทำเลสิกจะสระไม่ได้ไปอีก 7 วันนะคะ ก็สระผมเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้การเตรียมตัวก็คือ ห้ามแต่งหน้าทาครีม ทาสเปรย์ฉีดแอลกอฮอล์ฉีดน้ำหอมอะไรต่างๆ ห้ามเลยนะคะ เพราะเขาบอกว่าจะทำให้เลเซอร์ที่จะเลเซอร์ตาเราเนี่ยค่ะ เคลื่อนที่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาวิดีโอมาฝากให้ทุกคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อมาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ หนูจะเป็นกำลังใจให้หม่าม้าไหมคะ เป็นเหรอคะ เป็นกำลังใจให้หม่าม้า หนูจะเป็นกำลังใจให้หม่าม้าไหมคะ เป็นไหม ทำไมอ่ะ เป็นหรือเปล่า เป็นเนาะ ต้องดูแลหม่าม้าด้วยนะ ตอนป่วยอ่ะ ตอนปิดตาไว้อะรู้ไหม โอเค โอเค สวัสดีเช้าวันทำเลสิกค่ะทุกคน ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ วันทำเลสิกต้องใส่เสื้อที่มีกระดุมแบบนี้ด้วยนะคะ หรือก็เสื้อคอกว้างก็ได้เพื่อเวลาถอดมันจะได้ไม่ไปกระทบดวงตาเรานะคะ เราจะไปทำประวัติกันก่อนที่ชั้น1 แล้วก็จะขึ้นไปชั้น6 เพื่อไปตรวจตาทำเลสิกแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลย เป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะ จะไม่ต้องใส่แว่นอันนี้แล้วนะคะ ฟริงแต่ถ้าปรากฏว่าผลออกมาคือสายตาเดีย แก้วตาเดียบางเกินไปไม่สามารถทำได้ก็จะ ฮาเลยนะคะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ ถึงโรงพยาบาลปิยเวชแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำบัตรประจำตัวเปิดประวัติกันก่อนเลยนะคะ
ค่ะอันนี้รบกวนคุณผู้หญิงขอเอกสารตรงที่ mark ดาวไว้เนี่ยค่ะ ที่ชั้น6นะคะคุณผู้หญิงเดินออกจากลิฟต์ปุ๊บจะเลี้ยวซ้ายหน่อยนึงแล้วเดินตรงไปจะเป็นแผนกเลสิกเลสโอเคค่ะชั้น6ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอกสารคุณผู้หญิง
ขอบคุณค่ะ เราอยู่ชั้น6แผนกเลสิกแล้วทุกคน
ก็น่าจะชัดกว่าแว่นเดิมแล้วก็ชัดกว่าคอนแทคเลนส์ด้วย นะที่เคยใช้อยู่
ถ้าไปจุฬานี่คือไปเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
โทรไปนัดก่อนนะ
อ๋อโทรไปนัด
ถ้าดี ถ้าดีทำ
ค่ะ
โอเคเป็นการเตรียมตัวที่ perfect พี่ว่าดีกว่า เรียบร้อยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
จ้ะ
ใครมาปิยเวชพี่เอน่ารักมากเลยนะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สรุปก็ไม่ได้ทำนะคะทุกคนเพราะว่ากระจกตาเดียผิดรูปนะคะ <sighs> คุณหมอให้เลือก2 option นะคะ1ก็คือหยอดน้ำตาเทียมไปเลย1เดือนหรือ2ก็คือไปส่งตรวจแบบพิเศษที่โรงพยาบาลจุฬานะคะแต่ว่า ตัดสินใจแล้วว่าอาจจะไม่ทำเลสิกเลยนะคะก็เดี๋ยวต้องไปดูในอนาคตว่าจะเปลี่ยนใจหรือเปล่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงปัจจุบันนี้นะคะขอบคุณจริงๆถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำก็ ไม่เป็นไรก็ถ้าใครอยากจะมาทำนะคะแนะนำโรงพยาบาลปิยเวชนะคะกับคุณหมอตุลซึ่งพี่ๆพนักงานและก็โรงพยาบาลเนี่ยประทับใจตั้งแต่ก้าวเข้ามาเลยนะคะดูแลบริการดีมากๆเดี๋ยวเดียจะขึ้นรูปให้นะคะว่ากระจกผิดรูปมันหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะนี่ <laughs> จริงๆอ่ะมันต้องมีสีเขียวทั้งวงเลยนะคะแต่ว่า อันเนี้ยมันผิดปกติตรงที่มันมีสีเหลืองอยู่ด้วยแต่ว่าเดียไม่รู้ว่ามันผิดปกติอะไรยังไงในทางวิชาการนะคะคุณหมอก็แจ้งมาเท่านี้วันนี้ก็จะไปตัดแว่นแทนนะคะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณนะคะที่กดเข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เดียทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ได้มาแล้วนะคะแว่นใหม่เดี๋ยวไปตัดสายตากันอีกทีนึงนะ อยู่ร้านตัดเลนส์เรียบร้อยนะคะกำลังจะลองแว่นตามค่าสายตาที่คุณหมอให้มา วันนี้ต้องใส่แว่นอีกกี่รอบ เรียบร้อยแล้วนะคะ เลนที่ตัดเดียมาตัดที่ร้าน Owls นะคะ พนักงานบริการดีมาก ส่วนแว่นเดียซื้อที่ Infinity Eyewear นะคะ พนักงานก็บริการดีมากเหมือนกัน น่ารักไหม กลับไปเป็นสาวแว่นอีกครั้ง อย่างไม่ได้ตั้งใจ ไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบาย